จนถึงตอนนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาดไปจากแนวโน้มข่าวที่ออกมาจากสื่อต่างๆ ความเป็นไปได้ที่ดีลขาออกในรูปแบบของการขายของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประจำหน้าร้อน 2025 นี้ น่าจะเป็นชื่อของจาดอน ซานโชค่อนข้างสูงแล้วนะครับ จากอัปเดตที่ทยอยมีออกมาในรอบวันกำหนดการที่จาดอน ซานโชจะเดินทางไปที่ตูริน เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายเริ่มมีการรายงานกันออกมาเรื่อยๆขณะที่รายละเอียดดีลระหว่างสโมสรต่อสโมสรทุกสื่อก็ยืนยันตรงกันหมดนะครับคือไม่มีปัญหาทางยูเวนตุสเจรจาลุล่วงหมดทุกขั้นตอนทั้งกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรวมทั้งเอเย่นของตัวนักเตะรายนี้เป็นที่เรียบร้อยทว่าต้องโน้ตกำกับไว้ตรงนี้เลยแหละครับเนื่องจากมันยังมีบางสื่อเช่นกันที่รายงานเนื้อหาระบุถึงการเจรจาระหว่างสโมสรที่เกิดขึ้นจริงแล้วมีทิศทางการเจรจาไปในเชิงบวกก็จริงแต่ข้อตกลงมันยังไม่ได้สมบูรณ์ 100% ลูดี้ กาเลติใช้คำในรายงานคือยูเวนตุสมีความก้าวหน้าในดีลนี้เป็นอย่างมากส่วนจาดอน ซานโชเองก็เปิดกว้างกับการยอมลดค่าเหนื่อยบนสัญญาที่คาดว่ายูเวนตุสจะเสนอให้เขา 4 ปี ส่วนการเจรจาระหว่างยูเวนตุสกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังหารือกันในรายละเอียดสุดท้ายเรื่องค่าตัวที่จะเป็นไปได้ด้านประเด็นคำถามเรื่องค่าเหนื่อยที่ข่าวระบุว่าเจ้าตัวยอมลดลงมานั้นตรงส่วนนี้ข้อมูลยังไม่ชัดเจนแต่หลักๆแล้วนะครับมีบางสื่อที่ระบุตัวเลขมาคือ 8 ล้านยูโรต่อปีหรือราวๆ 130,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ว่านี่คือตัวเลขค่าเหนื่อยที่ยูเวนตุสเสนอให้กับตัวของจาดอน ซานโชซึ่งหากตัวเลขนี้ถูกต้องหรือว่าใกล้เคียงก็จะถือเป็นตัวเลขค่าเหนื่อยที่ลดลงมาจากที่เจ้าตัวเคยรับกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดร่วม 200,000 ปอนด์เลยทีเดียวนอกจากนั้นยังมีโบนัสเพิ่มเติมในรายละเอียดที่ขึ้นอยู่กับผลงานระบุตัวเลขราว 80,000 ปอนด์ที่เจ้าตัวจะได้รับตามแต่ผลงานที่แสดงออกมาให้กับยูเวนตุสส่วนเรื่องค่าตัวย้ายทีมถูกระบุตัวเลขที่ไม่น่าจะหนีไปจาก 21.5 ล้านปอนด์ซึ่งตัวเลขนี้รวมโบนัสอะไรต่างๆแล้วอาจเพิ่มสูงได้ถึง 25 ล้านปอนด์ตามที่คอริเอเล่เดลโลสปอร์ตลงรายงานเอาไว้โดยสรุปแล้วนะครับอย่างที่เกริ่นไว้เลยเคสนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจาดอน ซานโชมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นดีลขาออกแบบขายขาดรายแรกของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประจำหน้าร้อนนี้ค่อนข้างแน่นอนครับในขณะที่ฝั่งขาออกมีแนวโน้มเชิงบวกจากดีลของจาดอน ซานโชแต่ประตูฝั่งขาเข้านับจากมาเตอุส คุนยาเช็คอินเป็นผู้เล่นใหม่เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและตลอดเวลาเดือนกว่าปีศาจแดงง่วนอยู่แต่กับดีลของไบรอัน เอมบูโมที่ไม่จบไม่สิ้นสักทีล่าสุดสกายสปอร์ตยังคงรายงานย้ำถึงความมุ่งมั่นมั่นใจของปีศาจแดงที่จะเดินงานดีลนี้ให้เสร็จอย่างน้อยที่สุดคือต้องทันกำหนดการก่อนที่ทีมจะเดินทางไปปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาหรือก็คือหลังวันที่ 19 กรกฎาคมที่จะปรีซีซั่นเกมแรกกับลีดยูไนเต็ดก่อนแล้วค่อยออกเดินทางและมีกำหนดแข่งขันเกมแรกในการทัวร์สหรัฐอเมริกาคือวันที่ 26 กรกฎาคมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดส่วนข้อมูลที่ฝั่ง The Atlantic รายงานไว้ระบุตัวของไบรอัน เอมบูโมมีการเดินทางกลับมาเพื่อจะรายงานตัวกับทางเบรนท์ฟอร์ดแต่ทางสโมสรได้แจ้งให้เจ้าตัวเลื่อนเวลารายงานตัวออกไปเป็นจันทร์หน้า ตรงจุดนี้ก็คาดการณ์ว่าเพื่อให้ทั้งสองสโมสรเจรจาเรื่องกันให้จบภายในสัปดาห์นี้ ส่วนตัวของนักเตะนั้นก็จะอยู่ในการฝึกซ้อมรักษาสภาพร่างกายกับโค้ชส่วนตัวไปก่อน ย้อนกลับไปที่ข้อมูลของ Sky Sport ได้อ้างถึงตัวเลขค่าตัวที่ทั้งสองฝั่งยังประเมินมูลค่าออกมาไม่ตรงกันนิดหน่อย โดยที่เชื่อกันว่าทางเบรนท์ฟอร์ดขยับข้อเรียกร้องไปที่ตัวเลข 65 ล้านปอนด์ และนอกจากนั้นยังมีจุดที่เจรจากันไม่ลงตัวหลักๆ คือที่เกี่ยวกับโครงสร้างจากการที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดชำระเงินค่าตัวงวดแรกที่เป็นสัดส่วนเกินครึ่งหนึ่งของตัวเลข 65 ล้านปอนด์มาก่อน หรือไม่ก็ใกล้เคียง ขณะเดียวกันยังมีประเด็นน่าสนใจเพิ่มเติมจากกรณีที่มีกระแสข่าวจากจาลูก้า ดิมาซิโอที่อ้างความเป็นไปได้ที่ยูเวนตุสจะยกเลิกสัญญากับทางดูซาน วลาโฮวิชกองหน้าชาวเซอร์เบียนำไปสู่ทฤษฎีเชื่อมโยงกองหน้ารายนี้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่กำลังมีความต้องการตัวผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าอยู่พอดีและยังคงไม่ได้เดินหน้าเจรจาดีลกองหน้าคนไหนจริงจังนำมาซึ่งทางเลือกอย่างดูซาน วลาโฮวิชที่หากทีมสนใจจริงจังจะไม่ต้องเสียค่าตัวแม้แต่นิดเดียวเพียงแต่เคสนี้มีข้อน่ากังวลคือเรื่องสภาพร่างกายของผู้เล่นที่เปราะบางไปจนถึงค่าเหนื่อยที่สื่อคาดการตัวเลขเอาไว้ที่ประมาณ 180,000 ปอนด์ถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และส่วนที่น่าห่วงยิ่งกว่าก็คือความเสี่ยงการปรับตัวที่ดูซาน วลาโฮวิชต้องมาเริ่มใหม่กับลีกที่เข้มข้นกว่าเดิมมากอย่างพรีเมียร์ลีกแถมปีศาจแดงเองก็มีบทเรียนมาแล้วกับเคสของลาสมุท ฮอยลุนที่มาจากกันโชเซเรียอาเหมือนกันเพราะฉะนั้นในขั้นต้นชื่อของดูซาน วลาโฮวิชจึงควรถูกมองจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในแง่ของทางเลือกตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า มากกว่าจะเป็นทางรอดที่พวกเขาจะดึงเข้ามาแล้วคาดหวังถึงการแก้ไขปัญหาตำแหน่งนี้แบบปลิดทิ้ง จนไม่มองตัวเลือกอื่นที่อาจจะมีคุณภาพทางด้านร่างกายและผลงานในสนามมากกว่านอกจากนั้นในส่วนข่าวลือกับตำแหน่งผู้เล่นกองหน้าตามข้อมูลของ The Atlantic พวกเขาให้น้ำหนักไปที่มอยคีนกองหน้าของฟิออเรนติน่าที่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราว 52 ล้านยูโรและค่าฉีกสัญญาดังกล่าวนี้มีกำหนดเปิดใช้งานได้ตั้งแต่หลังวันที่ 15 กรกฎาคมเป็นต้นไปโดยในบทวิเคราะห์ที่ทำโดยมาร์ค คิดลี่กับลอรี่วิทเวลมีการกล่าวอ้างถึงคำพูดของคอนเนอร์ โอเนลคนข่าวที่พวกเขารู้จักกันและรู้ข้อมูลฝั่งฟุตบอลอิตาลีระบุว่าตั้งแต่ที่มอยคีนย้ายมาอยู่ฟิออเรนติน่าเขามีพัฒนาการเชิงบวกที่ดีมากมาโดยตลอดเขากลายเป็นกองหน้าตัวเป้าในแบบธรรมชาติมากขึ้น 19 ประตูจากเกมลีกซีซั่นที่แล้วเป็นรองแค่มาเตโอเรเตกีของอาตาลันตาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแล้วก็มีค่าเฉลี่ยยิงตรงกรอบ 6 ครั้งทุกการสัมผัสบอลเล่น 100 ครั้งซึ่งนี่คือตัวเลขที่มีค่าเฉลี่ยระดับสูงในเซเรียอาการเล่นของเขาจากซีซั่นที่ผ่านมานิยามได้ว่าเขาเป็นกองหน้าตัวเป้าไม่ใช่กองหน้าที่ drop ตำแหน่งลงไปเชื่อมเกมแนวลึกอีกแล้วขณะเดียวกันข้อมูลเพิ่มเติมจาก The Atlantic ในส่วนความเป็นไปในตลาดของปีศาจแดงยังกล่าวถึงชื่อของผู้รักษาประตูสโมสรโบตาโฟโกในประเทศบราซิลนามว่าจอห์นวิกเตอร์วัย 29 ปีซึ่งเป็นเป้าหมายเสริมทีมที่มีความเป็นไปได้ในระดับหนึ่งพร้อมทั้งมีบทวิเคราะห์แยกออกมาในส่วนของนายด่านคนนี้เนื้อหาหลักๆที่น่าสนใจก็จะมีเช่นนี่คือผู้รักษาประตูที่มีความสามารถรับมือกับจังหวะลูกกลางอากาศได้ดีซึ่งแตกต่างจากผู้รักษาประตูลาตินทั่วไป ส่วนความสำคัญมาจากความสูง 196 เซนติเมตร มีทักษะการสั่งการในกรอบเขตโทษที่ดี และเป็นผู้รักษาประตูที่มีปฏิกิริยาการเซฟที่ดีเยี่ยม จากค่าสถิติ XGOT จากปี 2024 ที่เจ้าตัวป้องกันลูกยิงของคู่แข่งได้สูงกว่าที่ควรจะทำได้ไปมากถึง 8 ลูกนอกจากนี้ก็จะเป็นพวกทักษะการออกบอล ความแม่นยำในการกระจายบอล ทว่าจุดที่ The Atlantic กาดอกจันกำกับในมุมความเสี่ยงคือประสบการณ์ ซึ่งตรงจุดนี้จะแตกต่างจากสมัยที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ดึงแอเดสันหรือว่าลิเวอร์พูลดึงอลิสันเบเกอร์มาร่วมทีม เนื่องจากสถานการณ์เวลานั้นนายด่านทั้งสองคนเคยมีประสบการณ์เล่นในทีมฝั่งยุโรปมาก่อนแล้ว และเคยผ่านเวทีใหญ่อย่างแชมเปี้ยนลีกมาก่อนด้วยกันทั้งคู่สุดท้าย The Atlantic วิเคราะห์ว่า จอห์น วิกเตอร์อาจเป็นดีลเสริมทีมที่ดี ถ้ามองในแง่ของการดึงเข้ามาแล้วเริ่มต้นจาก backup ก่อน เพราะด้วยศักยภาพนั้นเขาถูกมองว่าพร้อมเติบโตได้อีก แต่ต้องให้เวลา ฉะนั้นถ้าปีศาจแดงจะดึงมาร่วมทีม ก็อาจจะเป็นดีลฉลาดในแง่ของการวางหมากตำแหน่งผู้รักษาประตู ให้มีทางหนีทีไล่ในระยะยาวนั่นเองครับและถ้าหากเป็นเช่นนั้นก็มีโอกาสสูงมากขึ้นด้วยที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะแยกทางกับอัลไทบายินดี มือสองชาวตุรกีในช่วงหน้าร้อนนี้ต่อที่เรื่องอนาคตของมาคัส แรชฟอร์ดที่แนวโน้มย้ายทีมแน่นอนในช่วงหน้าร้อนนี้ หลังเบอร์เสื้อหมายเลข 10 ถูกถอดไปให้มาเตอุส กุนญ่ารวมทั้งในการกลับเข้าแคมป์ปรีซีซั่นที่มีข้อมูลใหม่ออกมาว่าเจ้าตัวกลับมายังแคริงตันแต่ไม่ได้มีการลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมทว่าถูกแยกให้ไปซ้อมเดี่ยวต่างหากเพื่อรักษาสภาพร่างกายระหว่างรอกระบวนการย้ายทีมให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลักๆแล้วเนื้อหาข่าวก็ยังยืนยันตามเดิมมาโดยตลอดครับกับเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวที่มาคัส แรชฟอร์ดต้องการย้ายนั่นก็คือบาร์เซโลนาแต่รอบวันที่ผ่านมาปรากฏข่าวว่าจานลูก้า ดิมาซิโอที่อ้างเนื้อหาถ้าหากบาร์เซโลนาไม่สามารถเดินดีลของมาคัส แรชฟอร์ดได้ตามต้องการในเงื่อนไขที่เขามองว่าเหมาะสมมีความเป็นไปได้สูงครับที่บาร์เซโลนาจะหันไปหาอเลฮันโด กานาโชรุ่นน้องค่ายปีศาจแดงที่รอวันย้ายทีมอีกคนเช่นกันเคสนี้ถ้ามองในแง่ของเงินค่าตัวอเลฮันโด กานาโชมีมูลค่าที่ปีศาจแดงปักป้ายขายแพงกว่าโดยเคสของมาคัส แรชฟอร์ดตามข่าวคือ 40 ล้านปอนด์ส่วนอเลฮันโด กานาโชนั้นตามข่าวที่ออกมาตลอดก็คือ 60 ล้านปอนด์นำไปสู่คำถามที่หลายฝ่ายมีต่อประเด็นข่าวนี้คือทางบาร์เซโลนาจะมีเงินมากในระดับที่มาจ่ายค่าตัวซื้อขาดอเลฮันโด กานาโชได้จริงหรือไม่สำหรับอเลฮันโด กานาโชน่าจะเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวในฝั่งขาออกที่กระแสข่าวค่อนข้างเงียบเชียบผิดสังเกตเพราะถ้าไม่นับเชลซีกับนาโปลีที่เคยถูกโยงมาก่อนหน้านี้บ้างแล้วและล่าสุดก็คือการถูกจาลูก้า ดิมาซิโอหยิบไปเชื่อมกระแสกับบาร์ซ่าที่เหลือก็จะเห็นว่าไม่มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรอื่นใดเลยมีเพียงชุดข้อมูลที่อ้างความประสงค์ของตัวนักเตะว่ายังอยากค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปเท่านั้นแต่ไม่มีความคืบหน้าที่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรออกมามากนักผิดกับทางมาคัส แรชฟอร์ดที่อย่างน้อยพอจะยืนยันได้ในแง่ที่มีชื่ออยู่ในลิสต์พิจารณาของบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกหรืออย่างอันโตนี่เองก็อยู่ในกระบวนการการเจรจากับทางเรอัลเบติสส่วนจาดอนซานโชก็อย่างที่รับทราบกันกับโอกาสที่จะได้ย้ายไปอยู่ยูเวนตุสมันจึงน่าสนใจนะครับว่าทำไมอเลฮันโด กานาโช ที่เลือกแสดงพฤติกรรมกระเดื่องกระด่างกับรูเบน อโมริมผ่านการตั้งคำถามถึงการตัดสินใจของโค้ชวัย 40 ปี ในเกมนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกที่ไม่ส่งเขาเป็นตัวจริง น่าสนใจว่าปลายทางต่อไปของอเลฮันโด กานาโชจะไปที่ไหน ย้อนกลับไปที่กรณีของมาคัส แรชฟอร์ดยังมีอัปเดตในส่วนของเบนจาคอบรายงานไว้ล่าสุดระบุความเห็นว่าผมคิดว่าถ้าบาร์เซโลนาทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปยังแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเพื่อดิวมาคัส แรชฟอร์ดผมเชื่อว่าทางยูไนเต็ดจะต้องเจรจาด้วยการบอกว่าถ้าพวกคุณเคยพร้อมจะจ่ายค่าตัวนิโก้วิลเลียมระดับ 58 ล้านปอนด์ดิวของมาคัส แรชฟอร์ดมันก็ควรจะต้องเป็นการซื้อขาดที่ 40 ล้านปอนด์มากกว่าจะเสนอมาแค่ขอยืมตัวเท่านั้นนอกจากนี้เบนจาคอบยังมีข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของไบรอัน เอมบูโมด้วยนะครับนั่นคือการเชื่อมโยงกับอนาคตของโยอันวิสซ่าอีกหนึ่งผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดซึ่งอยู่ในความสนใจอย่างจริงจังของท็อตแนมฮอสเปอร์ตามความประสงค์ของโทมัสแฟรงค์ที่อยากได้ลูกทีมเก่ารายนี้ไปร่วมทัพไก่เดือยทองจุดสำคัญก็คือโดยตำแหน่งของโยอันวิสซ่าและไบรอัน เอมบูโมคือตัวรุกของเบรนท์ฟอร์ดและในข่าวระบุว่าหากสเปอร์เดินดิวของโยอันวิสซ่าได้รู้เรื่องก่อนก็อาจจะกระทบของดิวไบรอัน เอมบูโมที่จะทวีความยากมากขึ้นเพราะทางเบรนท์ฟอร์ดคงไม่ต้องการปล่อยผู้เล่นคนสำคัญในแนวรุกออกไปในตลาดรอบเดียวกันพร้อมกันถึง2คนสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์ล่าสุดพวกเขาเพิ่งปิดดีลโมฮัมเหม็ดคูดุสตัวรุกของเวสต์แฮมไปบนค่าตัว 55 ล้านปอนด์ซึ่งนี่ก็เป็นอีกผู้เล่นที่เคยเชื่อมโยงกับปีศาจแดงมาก่อนบ้างแล้วแต่ไม่ลืมนะครับว่าสเปอร์ได้สิทธิ์ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าทำให้พวกเขาสามารถเสริมทัพได้อย่างคล่องตัวกว่าและหากพวกเขาเดินดีลต่อเนื่องไปที่โยอันวิสซ่าแล้วจบดีลได้ก่อนที่ปีศาจแดงจะบรรลุข้อตกลงกับดีลไบรอัน เอมบูโมกับทางเบรนท์ฟอร์ดขึ้นมางานนี้จะยิ่งทำให้ฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดอาจเจรจายากขึ้นตามเหตุผลที่เบนจาคอบระบุเอาไว้สุดท้ายแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยิ่งงวดใกล้เวลาเปิดฤดูกาลมากเท่าไหร่พวกเขายังไม่คืบหน้าในดีลทั้งฝั่งขาเข้ารวมถึงฝั่งขาออกมันก็ยิ่งกลายเป็นความกดดันสำหรับตัวพวกเขาเองเนื่องจากต่างก็รู้กันดีนะครับว่าปัญหาของทีมชุดปัจจุบันไม่ได้มีแค่ตำแหน่งเดียวหากแต่แทบจะทุกตำแหน่งที่ควรต้องเสริมโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่ชัดเจนเลยถ้าพวกเขายังปิดเคสของไบรอัน เอบูโมไม่ได้และยังระบายฝั่งขาออกเพื่อระดมเงินเข้ามาเติมไม่ได้พวกเขาก็ยิ่งทำดีลกองหน้าตัวเป้าได้ไม่เต็มที่มากนักซึ่งในตอนจบไม่แน่เหมือนกันนะครับที่ปีศาจแดงอาจต้องลงเอยด้วยการมีลาสมุส ฮอยลุนอยู่กับทีมต่อไปและอาจทำการเสริมกองหน้าเข้ามาเติมด้วยผู้เล่นเกรดรองหรือที่อายุเยอะแล้วและกำลังไม่มีต้นสังกัดอย่างที่มีชื่อของโดมินิก คาลเวิร์ตเลวินรวมไปถึงเจมี่ วาร์ดี้ตามที่เริ่มมีการเล่นข่าวกันออกมาในช่วงไม่กี่วันนี้นั่นเองครับ